นี่พ่อหนุ่มน้อยครับ
ไง
คันโอเชียนสามขีดแปด กระพงไซส์แปดขีด ดูการงัดซะก่อน
ดูงัดซะก่อนยังคันเบ็ดอีกสิบยี่สิบ
โอ้โห อืม
ดูน้องงัดซะก่อนยังก็สิบยี่สิบ
ทดสอบความเหนียว อือหือไง
ว่าแล้วยังไม่เคยพ้นเลยตอนเลย
ถ้าปิดเบรกนี่เรียบร้อยแล้วแขนหักแน่นอน ดีเบรกหวานอยู่ สปอนเซอร์โอเชียนเข้าได้นะ
ดูนะเปียดูนะเปีย นี่แข่งกับน้องมัน เป็นไง
โอ้โห
เปีย โอ้
หนูจะจับลูกอย่าอย่าเอามือจับอย่าอย่าเอามือจับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อย่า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  เป็นไง นี่ไซส์นี่ประมาณสิบโล
สะบัดมันจะเข้ามือ
โอ้น้ำเบียร์ครับ
เดี๋ยวยกให้ดู ดูคันสี่ท่อนเป็นไง
โห
โอ้หอยนางรมด้วย
ไซส์นี้ประมาณสิบโลนี่เฮ้ยมีหอยนางรมด้วยว่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงหอยนางรม
เหรอ
เนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลย คันสูงไม่ต้องคิดเยอะ
เอ๊ะ
มาแล้วปลายางหัวจิก ก่อนกลับ น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับผมทริปนี้นะต้องขอบคุณนี่เลยท่าน ลุงเอ็มนะ เอฟ ซี ใน TikTok ลูกค้านะฮะแล้วก็ผู้มีอุปการะคุณนะทั้งซื้อของทั้งพามาตกปลานะครับแล้วก็ทริปนี้ ถามว่าแห้วไหม ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ถือว่าได้สนุกได้สนุกครับนะฮะก็ขอบคุณลุงเอ็มด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ